ตอนเช้าเดินไปตัดยาง ตัดยางไปด้วยก็ถางป่าไปด้วยค่ะ แล้วก็พอไปตรงแถวตรงนั้นก็ความรู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรอยู่อะ พี่ก็พี่ก็ยืนเป็นกอไผ่ก็ยืนอยู่ดูกอไผ่อยู่ก่อนว่าเออกอไผ่ลำมันสวยดีนะอย่างนั้นก็ดูอยู่ ความรู้สึกเหมือนว่ามีตัวอะไรมันเคลื่อนย้ายอะ ที่พื้น แต่พี่ประมาณสายตาสั้นพี่เลยมองเห็นไม่ชัดพี่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยดูดูมองไปแล้วเหมือนกับงูเหลือม ว่ามันกำลังกินอะไรแบบอิ่มเต็มที่มันไปไม่ไหวแล้วอะก็เลยถอยกลับขึ้นมา แล้วก็ลงมาตั้งหลักแล้วก็เที่ยวเรียกเพื่อนข้างบ้านอะ ให้เขาไปช่วยดู ว่าเป็นตัวอะไรน้องก็แล้วน้องข้างบ้านเขาไปดูเป็นเพื่อนเขาก็บอกว่าพี่มันไม่ใช่งูเหลือมนะมันเป็นงูจงอางเราก็ตกใจพองขน พองขนหัวพองขนไปหมดเลยอะคือไม่เคยเจอนะดีนะที่ว่าเราไม่โดนอะ
เมื่อก่อนนะจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่างูจงอางงูบองหลาแบบไหนที่มีเยอะๆอยู่ก็ที่มีประจำเห็นประจำก็งูเห่าเห่าดง
ครับ อ๋อครับ
งูป่างูป่านี่เดี๋ยวนี้มันจะหายไปแล้วงูป่าแล้วก็งูกระปะนั่นน่ะ
อ่ะ ครับ
แถวนี้เขาเรียกว่างูเกล็ดทวนเกล็ดมันจะทวนขึ้นนี่นะ
อืม อ๋อเรียกที่นี่เรียกว่างูเกล็ดทวนใช่ไหมงูกระปะ
เสร็จแล้วก็ อ่าครับแล้วก็งู งูทั่วๆไปอะไรแบบนี้แต่ว่าจงอางนี่บองหลานี่จะจะไม่ใครได้เห็นมาเพิ่งเห็นก็ และโดยเฉพาะที่ว่าอยู่ประจำฟักไข่แบบนี้จะไม่ใครได้เห็นเลยนะ
อ๋อครับ
จะไม่เคยเห็นเลย
อ่านี่ก็
น่าจะเป็นรายๆแรกๆแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ย
อ๋อครับที่เจอใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ไปตัดยางกรีดยางหน้าเท่าไหร่พี่ตาไม่ค่อยดีสายตาสั้นเจ็บหัว
ว่าขนาดนี้แหละ
ครับ
เข่าจะขึ้นเขาเลยเดินตามไฟฉายตรงนี้
อืม
ไม้มันอยู่ตรงนั้นทางขึ้นเขาพอดีแต่ตาไม่ก็ไม่ค่อยดีเอาก้มเอาไม้
อืม
ก้มเอาอย่างเงี้ยก้มเอาไม้อ้าวทำไมไม้วันนี้มันนวลนวล
อ่าฮะ
รีคอยอีกไงรีคอยแจ้งอ้าวชิบหายแล้วงูเลย
อ่ะ งู
ให้ดูแลพากันไปใช่ไหมรู้ไหมนะพาไปใช่ไหม ไม่รถท่านู้นไปแล้ว รถท่านู้นไม่จะไป
ครับ เหลืองอ้นบ่อยด้วย นะอาจจะเจอก็ได้ ตรงเนี้ยมันเป็นเป็นคลอง
ไม่ได้ไม่มีนะคนต่างเก่งแกง
คนตกคนนี้คนไหนครับ
แต่ว่าคือกัน
นั่น ผมไม่ได้เอาไฟไปด้วย โน่ไอ้ทางไอ้ทางนู้นมัน ตื้นแล้ว
ทางนั้นทางทางนั้นไปได้
เหมือนทางออกดอนเมือง
เดินป่าไม่เป็นไร
ป่าอ่อนนะ ป่าเตี้ยเลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะ
ไม่ใหญ่
เฮ้ยเป็นตัวเมียก็ถือว่าใช้ได้เลย ช่วงเวลากลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถเข้าใกล้งูได้เยอะครับ เนื่องจากว่า เขาอาจจะยังไม่รู้จักแสงไฟฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปนะครับ ตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้วนะครับว่าเราเข้ามา คือตอนแรกเข้ามาเนี่ยเขาอยู่ในท่าที่นอนนะครับ เอาคางแนบพื้น สันนิษฐานว่าอาจจะกำลังหลับอยู่ครับ ก็คืองูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีหนังตานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะหลับตาได้ แต่ว่าพอเราเดินไปสักพักหนึ่งเขาคงจะรู้ตัวครับ ก็มีการยกหัวขึ้นมามอง มีการแลบลิ้นรัวนะครับ ก็แสดงว่าเขารู้ตัวแล้ว คือเราไม่ได้มีเลนที่มีระยะเพียงพอครับ เราก็เลยใช้โอกาสช่วงกลางคืนเนี่ยเข้ามาถ่ายนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า อ่า กลางวันถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้เขามากเกินไป เขาอาจจะหนีเราได้ฮะ ดังนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องมาถ่ายกลางคืน คือถามว่ากลางคืนไม่อันตรายหรอ คืองูพวกนี้เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักแสงไฟครับ ก็คือเขาอาจจะสงสัยว่าแสงไฟนี่คืออะไร แต่ตราบใดที่เราเอาไฟมาส่องเขาแล้วก็ไม่ได้มีการไปคุกคามหรือรบกวนเขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่เป็นภัยครับ แต่ถ้าเมื่อไรนะครับ เราเอาไฟไปส่องเขาแล้วก็มีการไปรบกวนเขาขึ้นมาเมื่อไหร่จนเขารู้สึกว่ากำลังถูกเราเนี่ยคุกคามอยู่ พอต่อไปเขาเห็นไฟไกลๆเขาจะหนีเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นจงอางใต้หรือว่าบองหลานะครับ ก็เป็นเพศเมียแน่นอน เพราะว่าจากที่ผมเห็นนะครับ ตรงช่วงใต้ตัวเขานี่ก็คือรังนะครับ เป็นรังของแม่งูนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยก็เป็นรังที่ไม่ใหญ่นัก แม่งูก็ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่บางคนที่อยู่ในพื้นที่เขาอาจจะรู้สึกว่าตื่นกลัวนะครับ แล้วก็กังวลฮะ เราก็เลยต้องมาทำหน้าที่ในการที่จะโยกย้ายรัง คราวนี้เบื้องต้นนะครับ คือผมจะไม่หันหน้าไปทางกล้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหลบไฟไปเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าตกใจเขาอาจจะเลื้อยหนี ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลื้อยมาทางไหนนะฮะ ดังนั้นความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เรามาทดสอบนะความเชื่อที่คนเขาเชื่อกันว่างูจงอางเนี่ยเวลาทำรังจะหวงไข่นะฮะ คือในความหวงเนี่ยมันก็คงจะมีแหละ มีความเป็นห่วงนะครับ ความหวงบ้าง แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่จะเข้ามาทำร้ายเราครับ ก็คือถ้าเขาเห็นเราเขาก็อาจจะมีความกังวลบ้าง แต่เขาจะพยายามอยู่เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้เขามากไปนะครับ ส่วนมากที่เห็นนะครับ ก็คือว่าเขาก็จะพยายามหนีฮะ โอเคครับ ก็ถือว่ามาเห็นหน้าค่าตาเขาชัดๆนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูเวลานะว่า ถ้าเกิดว่า เบื้องต้นเนี่ยพื้นที่กังวลนะครับ พื้นที่กังวลแล้วก็ต้องการให้ย้ายออกนะฮะก็จำเป็นที่จะต้องย้ายออกไปแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่เข้าใจแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เราก็อาจจะปล่อยเขาไว้แบบนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเคารพในความเห็นทุกท่านเสมอนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเรา ออกไปดีกว่านะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไป โอ้โหพี่น้อง มานั่งกันหน้าสลอนเลย
อันดับแรกเราต้องคุยกับพื้นที่เขาก่อนนะกับเจ้าบ้านเขาก่อนว่า
ครับ อ่าฮะ
เขา อ่าอยู่ร่วมกันได้ไหมอ่าเหมือนเราวันนี้เราก็คุยแต่ที่กลัวที่สุดคือบ้านติดข้างฝั่งนู้นเขากลัวมากเพราะเขามีเด็ก
อ่าฮะ อืมข้างหลังก็คือจะมีจะมีบ้านต่อใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นเป็นคลองนิดเดียวแล้วก็เป็นบ้านเป็นบ้านเลยติดกับบ้าน
ครับ อือฮึ
ห่างจากบ้านนี้นิดนึงตรงนี้ก็ห่างไม่ไกลประมาณร้อยห้าสิบเมตรแต่ตรงนั้นประมาณห้าสิบเมตร
อืมอืมอืมฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือ ใกล้กอไผ่จะเป็นต้นยางที่เขาตัดอยู่เนี่ยเป็นต้นยางอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะเป็นแนวต้นยางเขา
อ๋อเขาเขาก็ต้องมากรีดยางเขาเป็นปกติใช่ไหม
ใช่ครับ เขาต้องมากรีดยาง
คือตรงนี้เนี่ยคือคุณต้องเข้าใจนะบางทีมันเป็นเรื่องราวของ อาการ อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกัน คือใจจริงเราก็อยากให้อยู่ร่วมกันให้ได้แหละเพราะว่า ย้ายไปเนี่ยมันก็คือพูดตรงมันก็เป็นภาระทั้งนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ร่วมกันได้เนี่ยเราสามารถทำความเข้าใจได้เนี่ยก็ มันก็จะต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วก็สามารถได้บันทึกภาพได้เรื่อยๆมาดูพัฒนาการของมัน
ใช่
คือผมอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเช่นเรามีเวลาเรามาถ่ายดูว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นยังไงช่วงเวลานี้เป็นยังไงเงี้ย มันจะเป็นเรื่องที่โอเคเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่า อ่าเขาไม่โอเคคือคุณต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีงูจงอางอยู่หลังบ้านคุณเนี่ยแล้วมีมีเด็กอยู่
ใช่ครับ
มีสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ย ความกังวลยังไงมันก็กังวลเนี่ยตรงนี้ผมก็เข้าใจนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็รอดูผลว่าจะเอายังไงกันนะครับคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ถ้า โอเคเขายอมก็ปล่อยไว้อย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่สบายใจก็ย้ายออกนะครับตรงนี้ก็ต้องเคารพนะครับความรู้สึกของทุกๆคนครับ
อืม
โอเคไปแล้ว
ลงแล้วนะลงแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว